สวัสดีจ้า กินตำบักหุ่งนำกันเด้อ เผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ด จวดจาดจวดจาด กินกับไอ้ผักกระถิน ผักกระถินที่ไปเก็บมาตอนยามมื้อแลงอะค่ะ ที่ว่าไปเก็บอยู่หลังสำนักงาน ก็จะมีถั่วพู หอมเปรย์ กระถิน กระชาย ไม่ใช่กระเทยนะคะ แล้วก็บักแตงกวา บักแตงขี้ย่าน มากินนำกัน มามามา แซ่บหลายเด้อนี่ เผ็ดเผ็ด มื้อนี้บ่มีเด็กน้อยกินนำ บ่มีไอ้คนโหดฟันน้ำนมกินด้วย อือหือ สะใจ เลิกงานมาเมื่อยๆ ฮ้อนๆ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ ผักเกษตร บ่แม่นผักไก่เกษตรน้ำเด้ ผักเกษตรบก เอากิน เผ็ดอ่ะ อู้ ปากบานอีกแล้ว ปากบานอีกแล้วเว้ย เอา ใส่ให้นำ กระชาย ไม่ใช่กระเทยจ้า โอ้ย เผ็ดขนาดอะ คุณ มะกอก มะเงก เขาเรียกมะเงก โอ้ย ใส่ช้อนเลยเด้อ ปากบานเบิด มื้อนี้ คนโหดฟันน้ำนมไม่มา คนโหดฟันน้ำนม พีเฮดไม่มา ซีเฮดไม่มา โห สุดยอดว่ะ โควิดก็โควิดเถอะ เจอกระชาย เจอพริกอะไรเนี่ย เผ็ด พริกหยังเผ็ดอุบาทว์อุบาทว์ กรอบ บ่กินดอกส้ม กระเทย กระชาย กระเทย ผู้สร้างความสุขให้ชาวโลก ผักริมรั้ว ผักกระถินบก เบิดแล้วพี่น้อง มันสะใจ โควิดเหรอ โควิดเหรอ บ่ได้กินข่อยดอก บ่ค่อยกินนะ มีแต่พริก พริก แซ่บ สุดยอด สุดยอด ตี๋บาวอ๊อฟฟิเชียล ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ติ๊ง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  เป็นกำลังใจให้เด้อ ซ่อยแชร์แหน่ น้องใหม่หัดกิน อู้ ก็เผ็ด คือน้ำครับมัน อีกจักจวด จวด โอ้ย แค่นี้ก่อนเด้อ มื้อหน้าข้อยสิมาเฮ็ดใหม่ คันโควิดหาย ก็จะไปถ่ายที่มันท้าทายขึ้น อย่างเช่น ยิงปืน โดดหอ ซึ่งเป็นสิ่งที่เฮ็ดมาตั้งแต่แรก ยิงปืน โดดหอ เป็นอะไรที่ท้าทาย เดี๋ยวจะไปทำให้ดู แต่ตอนนี้โควิดระบาด กินตำบักหุ่ง กินกระเถอะ กระชาย ให้ดูไปก่อนพลางๆ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งติ๊ง เป็นกำลังใจให้แหน่ เจ้าพนักงานรัฐที่กินแต่ตำบักหุ่ง ขอบคุณหลายๆ นะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ ไว้โอกาสหน้าเจอใหม่จ้า บ๊ายบาย พอแค่นี้ละ